สวัสดีครับ และต่อ part หนึ่งนะครับ part หนึ่งเราก็เล่นไปกับเกม ตีแบดขั้นเทพนะครับ ที่ผมชนะคุณฮอนไป วันนี้ก็คุณฮอนก็ยังอยู่กับเรานะครับคุณฮอน
สวัสดีครับ
เราจะมาเล่นเกมไฮ8 part ที่2เลยนะครับ
ผมซึ่งเกมนี้ก็จำเทคนิคกันไม่ได้นะครับ ก็เคยเล่นกันมาก่อนนะครับ
นะครับ แต่คุณก็แพ้ผมทุกตานะครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ผมไม่บอกว่ามันแรงหน่วยนี่แหละ
ก็ถูกไงครับ ถ้าผมไม่บอกผมไม่รู้ ถ้าคุณไม่รู้ผมคงไม่บอกไง เอ๊ะ ถ้าผมไม่บอกคง ถ้าคุณไม่บอก เอ้ย ก็คุณไม่รู้ผมคงไม่บอกไงครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพ่
อ๋อครับ
จะ
อะไรครับ
ทำไมมันเปลี่ยนใหม่ไปล่ะครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ ผมนะครับ
จะเอาเลือก เฮ้ย มีตัวเพิ่มมาเหรอครับ ตัวเท่าเดิมนะครับ ทำไม อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับ ผมขอเลือกตัว ฮิซึบาคินารูโตะเลยครับ คุณล่ะครับคุณฮอนครับ
อ๋อ
ไม่ครับ ผมไปเบาเสียงก่อน มันดังเลย เดี๋ยวผมเปิดเพลงดีกว่านะครับ เปิดเพลงดีกว่านะครับ เดี๋ยวนึง
ไม่ได้
เพลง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 
ขอเวลานะครับ
เพลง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  เพลงนี้แหละครับ ชอบมาก ถ้าไม่เอาเพลงนี้มันกากไปแล้ว สรุปว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรกันแน่เนี่ย ให้เพลงล็อกๆกับสลิปน็อตบ้างเลย เพลงนี้ก็ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ครับ มา ต่อกันเลย ครับ ผมขอเลือก ก็จะเป็นนะครับ นารูโตะ คุณล่ะ
คุณผมขอ ตัวนั้นเหรอครับ ผมอ่านชื่อไม่ออกครับ ผมจะลองใช้ดูมันเป็นจริง
ก็คุณมันกากไงครับ
ครับ
เอาประมาณแค่1 นาทีพอ
ผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ
2 นาทีพอ เริ่มเลยครับ เริ่มไงครับ เยี่ยม หายเลยครับ
แล้วผมขอลองก่อนนะครับ ผมยัง
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
3, 2,
1
go!
ได้ไงครับกดต่อยังไงครับเนี่ย เฮ้ยอย่า ไม่กดต่อยังไง นึงดิ ต่อยังไงอ่ะ กดต่อยังไงอ่ะ มันต่อยใหญ่เลยนะ เล่นต่อยังไงอะครับ ต่อยังไงครับเนี่ย เนื้อหาตัวอันนี้ไงรู้แล้ว เริ่มเข้าใจแล้วครับ นี่ เริ่มเข้าใจแล้วครับเริ่มเข้าใจแล้ว คุณก็เป็นแค่ไอ้กากคนนึงนั่นเองอะ ต่อแม่งเลย อะไรของแก
เฮ้ยคุณอย่ามาเบียดดิครับ
อ้อ เฮ้ย
This game's winner is Naruto.
ผมชนะ
คุณชนะได้ไงอะครับ
ก็ล็อกไง เอาอีกตาเลยนะแถมให้อีกตาเลยนะครับ ผมขอไว้นี่ครับโงกุลนะตาเอาคุณยาวตัวอะไรครับ
หนึ่งครับ
เอาตัวนี้นะครับ
ผมเอา
โซนิกก็มีเหรอ
อิจิโกะครับ
อิจิกาก มันเริ่มกันเลยดีกว่า เอาด่านนี้ดีหน่อยแล้วกันด่านเมื่อกี้นี่มันกากเกินไป เอาด่านนี้
มันต้องใช้เวลารอนานหน่อย
3, 2, Three,
1 เริ่มได้อะไรของแก เบเอาเว้ย นี่ หมัดเจ้าพิภพครับหมัดเทพเจ้าพิภพเฮ้ยเย็ด ไม่เอามันก็ร้อยดิมันก็ร้อยไปเนี่ย หมัดท่าเดิมใช่ไหมครับ เบย เฮ้ยแก ถ้าแกไม่ยอมลงมาแกก็เสียพลังแกก็แพ้อยู่ดีนะ อะไรเนี่ย อะไร คนจะเกรียนบ้าง เฮ้ย เยี่ยมตายซะเถิด เฮ้ยเจอของดี
ไม่ ไม่
จะเออ
Three, two, one. Time.
<laughs>
เกลียนมากเลย
ไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้ลืมพูด
เรียนเมื่อกี้ครับ
โอ้ part 2นี่คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับเกมอื่นคงจะมีให้เราเล่นอีกเยอะนะครับ ขอขอบคุณ Y8 นะครับที่ให้เราเล่นนะครับ สวัสดีครับ เราต่อpart 3มาได้นะครับ part นี้ขอจบ